ประกาศครับ ประกาศ สวัสดีครับท่านผู้ชม ผม Hell sector mic TV วันที่ผมจะประกาศเนี่ยก็คือ ผมจะเลิกทำคลิปเกี่ยวกับแมคโดนัลด์แล้วนะครับผม คืออันเนี้ยต้องเข้าใจก่อนว่าผมมีเหตุผลของผมอยู่ที่ผมต้องเลิกทำ นั่นก็เป็นเพราะว่าผมมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ และช่วงนี้ลิขสิทธิ์มันก็จะเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วกฎ YouTube เนี่ยมันก็เริ่มแรงขึ้นตามยุคสมัยทุกวันนะ นั่นก็อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมผมไม่ค่อยทำคลิปตัวตลกเลย นี่ก็เป็นเหตุผลครับผม ก็ผมก็ทำใจยากอยู่เหมือนกัน เพราะว่าตั้งแต่ผมเปิดคลิปแรกๆมาเนี่ย คือมันเหมือนผมถูกชะตากับไอ้ตัวละครตัวนี้มาก เพราะว่าตัวละครเนี่ยคือผมทั้งแบบ ทั้งพากย์ให้มันแสบคอ ทั้งอะไร ทั้งปั่นป่วน เป็นตัวละครที่ผมชอบที่สุดแล้วฮะ แล้วมันเป็นเรื่องที่ยากมากที่ผมจะต้องจากลาจากตัวละครตัวนี้ที่มีชื่อว่าแมคโดนัลด์ ต่อให้ผมพากย์ดีแค่ไหนเนี่ย มันก็ไม่มีความหมายฮะ เพราะว่าทาง YouTube แกเนี่ยไม่อนุญาตให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ครับผม ผมก็เลยจำเป็นจะต้อง <coughs> ลบคลิปเกือบทั้งหมดฮะ อันนี้ผมทำมาตั้งแต่เปิดช่องแรกๆมาเนี่ย คือมันทำใจยากมาก อันนี้ผมพูดตรงๆเลย คือมันทำใจยากมากนะครับท่านผู้ชม คืออะไรที่พวกเราผูกพันด้วยเนี่ย แล้วเราก็ต้องจากลากับเขาเนี่ย มันทำใจยากมากครับผม ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ แต่พอผมมาลองมาคิดอีกทีเนี่ย ผมว่ามันยังเร็วเกินไปที่ผมจะพาพี่แน็กเนี่ยมาอยู่ในช่วงเวลาแบบนี้ ช่วงเวลาที่ผมยังไม่พร้อมเนี่ย ผมว่าในอนาคตเราอาจจะได้เจอเขาอีกครั้งก็ได้ มันขึ้นอยู่กับเวลา แล้วผมก็เชื่อว่าในเวลาเหล่านั้น ผมกับพี่แน็กจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งในอนาคต ไม่ช้าก็เร็ว ขอบคุณมากนะครับพี่แน็ก ที่ร่วมเติบโตมากับผม มอบเสียงหัวเราะให้กับท่านผู้ชม และขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ร่วมติดตามกันมาถึงปัจจุบัน และได้เวลาที่พวกเราจะต้องบอกลาพี่แน็กกันแล้ว ลาก่อนพี่แน็ก พวกเราทุกคนจะไม่มีวันลืมคุณ